สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ช่องวาซ่าจ้า วันนี้จะมาลาบหมูค่ะ ลาบ ลาบ ลาบทางบ้านเราเองจ้า ก่อนอื่นก็เอาพริกลาบมาผัดก่อนนะคะ ผัดให้หอมค่ะ ดิฉันจะใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ กันไหม้จ้ะเพื่อนๆ ตามหลักต้องรวนต้องหมูนะ อันนี้เป็นหมูบดจ้ะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ ประหยัดขั้นตอนจ้าเพื่อนๆ เพราะมันเป็นหมูสับ หิวมากเลยทานแบบนี้เลยจ้า เราก็มาลวนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ทานกับผักสดจ้ะ พอหมูเขาสุกๆก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ พริกลาบก็ไม่มีอะไรนะ มีเครื่องเทศ หอมกระเทียมคั่วตำค่ะ พริกป่น ง่ายๆจ้า จากนั้นดิฉันก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ นิดหน่อยจ้า เราปิดไฟได้เลยค่ะ เรามาปรุงกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมก่อนค่ะ น้ำมะขามเปียกอีกหน่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วดิฉันก็จะเติมน้ำปลาตัดไปหน่อยนะคะ จากนั้นดิฉันก็จะเติมน้ำกระเทียมดองไปหน่อยหนึ่งค่ะ อร่อยตรงน้ำกระเทียมดองนะเพื่อนๆ เอาน้ำมะนาวตัดหน่อยค่ะ เพราะว่าน้ำมะขามเขาหวาน เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมไปเลยค่ะ ต้นหอมผักชีจ้าเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวมาดูอีกทีจ้าเพื่อนๆว่าเป็นยังไงค่ะ
ค่ะเพื่อนๆลาบเราก็เสร็จแล้วนะคะสไตล์วาซ่าจ้าเป็นไงบ้างคะ มาทานด้วยกันจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ